วันนี้นะคะ เราจะลองไป ช้อปปิ้งดู วันนี้ครูกำลังจะไปออกกำลังกาย แต่ก่อนออกกำลังกายเนี่ย เราจะผ่านโฮมโปร เดี๋ยวเราไปดูว่าในโฮมโปร มีอะไรที่เราใช้เกี่ยวกับการทำสบู่บ้างไหม นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกัน เราเลี้ยวเข้าโฮมโปรแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวดูว่าในโฮมโปร มีอะไรให้เราช็อปบ้าง โอเค แถวนี้มีตะกร้าเยอะ ตะกร้าพวกนี้นะคะ เราเอามาผึ่งสบู่ได้นะ สบู่ ซี พี ที่เราตัดเนี่ย บางคนถามว่า เราจะผึ่งกับอะไรคะ ต้องไปตากแดดไหมอะไรไหม ไม่จำเป็นนะคะ เราใช้ตะกร้าอย่างเงี้ยผึ่งได้ อันนี้นะคะ เราทาน้ำมันหรือว่า เอากระดาษข้าวมันไก่รองนะคะ หรือว่าใช้คลิงฟิล์มห่อ ทำเป็นโมสบู่ได้เลยนะคะ ราคาไม่แพง หกสิบห้า บาทเองนะคะ นี่นะคะ สามสิบสอง แปดสิบเก้า กระชอนนี่เรามากรองด่างได้นะคะ เนี่ยค่ะ มีทั้งอันใหญ่อันเล็กเลยค่ะ นะคะ สามสิบห้า บาท ยี่สิบ บาท เอามาล่อนสีล่อนอะไรได้ค่ะ นี่ค่ะ เรามีตะกร้อมือ เอาไว้คนด่างได้นะคะ โซดาไฟเกล็ดค่ะ นี่แหละค่ะตัวนี้นะคะ โลละ หกสิบห้า บาท เอามาทำ สบู่ได้ค่ะ อันนี้จะอยู่แผนกที่ขาย น้ำยาต่างๆนะคะ โอ้ แผนกนี้นะคะ มีถุงมือยางเยอะแยะ ถุงมือยางเนี่ยเราควรจะใช้เลยนะคะ ป้องกัน มือโดนด่างค่ะ นี่นะคะ ถุงมือ ใช้ได้ทั้งหมด อันนี้เป็นถุงมือยางจะแนบเนื้อหน่อย ถ้ากลัวแสบแขนก็ใช้ถุงมือแบบยาวๆนะคะ ถึงข้อศอก นี่นะคะ เราเจออ่างผสมละ เอามาคนได้เลยนะคะ ราคา สี่สิบห้า เองนะคะ มีหลายไซส์ อ๋อ รุ่นนี้ก็ไม่มียางรองก้น นะคะ ราคา สามสิบห้า สี่สิบห้า เอง นี่ค่ะ เราเรียกว่าชามผสมสลัดนะคะ เอามาทำได้ค่ะ คนสบู่ค่ะ เรามาถึงแผนกหม้อตุ๋นแล้วนะคะ อันนี้เรียกว่าเซรามิก เซรามิกนี่เราทำสบู่ได้นะคะ อึ๊บ อันนี้คือดินเผาใช่ไหมคะ ความจุเท่าไหร่นะคะ สามจุดห้า ลิตร ดินเผาใช้งานตุ๋นอาหารได้ดี แต่ทำสบู่ไม่ดีค่ะ มันกระเทาะ ตอนนี้เรามาถึงแผนก ตาชั่งแล้วนะคะ อุปกรณ์ครัวเบเกอรี่ ไม่มีทศนิยม อันนี้เราเรียกว่า hot plate หรือเตาไฟฟ้านะคะ อันนี้ กี่วัตต์ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยค่ะเตาไฟฟ้าที่เราใช้ทำสบู่ ทำ water bath ทำครีม ทำโลชั่น ไม่ใช่เตาแม่เหล็กนะคะ ต้องใช้เตาไฟฟ้า เขาจะมีบอกไหมว่ากี่วัตต์ อันนี้เก้าร้อยวัตต์ อันนี้ เจ็ดร้อยวัตต์ ต่ำไปหน่อยนะคะ เราต้องการสักพันสองพันสามพันห้า ลองเลือกดูเองแล้วกันนะคะ ตอนนี้ครูมาถึง ห้างเพอร์นารี่แล้ว เรามาดูที่แผนก อาหารแห้งน้ำมันกันเลย โอ้เยอะแยะมาก มี olive oil extra virgin Organic olive oil extra virgin Olive oil ราคาเซลล์ด้วยนะคะ น้ำมันเหล่านี้เอามาทำสบู่ได้ทั้งหมด เห็นไหมคะ Extra Virgin น้ำมันมะกอกทั้งนั้นเลย Olive oil pure ทีนี้น้ำมันมะกอกเนี่ย ถ้าเป็น extra นะคะ Extra Virgin ทำได้ แต่ถ้าเป็นแบบ คลาสสิโก้ พวกนี้เอาไว้ทำสลัด มันจะ เบาไปหน่อย นี่ค่ะ ดูเป็น Extra Virgin หรือว่าเป็น โพมาสอันนี้คือ น้ำมันมะพร้าวสำหรับปรุงอาหาร อันนี้คือโพมาส โพมาสนี่ราคาจะถูกกว่าค่ะ เอามาทำได้เช่นกันจะถูกกว่า Extra Virgin อันนี้น้ำมัน sunflower ดอกทานตะวัน มีหลายยี่ห้อนะคะ คาโนล่า คาโนล่า เห็นไหมคะ น้ำมันมะพร้าวมีเยอะค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือน้ำมันหมู ลาดแปลว่าน้ำมันหมู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูราคาค่ะ ร้อยสี่สิบสอง ต่อไปน้ำมันรำข้าว ทำได้นะคะ ผ่านกรรมวิธีก็จะราคาถูกหน่อย เห็นไหมคะ เดี๋ยวนี้รำข้าว เจ็ดสิบสอง บาท มีหลายยี่ห้อ Rice Bran Oil เห็นไหมคะ อันนี้คือ palm olein palm oil เห็นไหมคะ เขียนว่า palm olein Palm olein นี่คนละตัวกับ kernel oil นะคะ Olein เนื้อปาล์มนะคะ olein ตอนนี้ สี่สิบสี่ บาทเอง เจอผงโกโก้ ผงโกโก้เรามาทำสบู่ได้นะคะ มีอัลมอนด์ป่น ทำสบู่อัลมอนด์ได้ chocolate chip เห็นไหมคะ ผงโกโก้ ตรงนี้มีเกลือหิมาลายัน เกลือต่างๆ ทำสบู่เกลือได้นะคะ เนี่ยค่ะ เกลือทะเล มีสารพัดเกลือเลยนะคะ กะทิก็มีกะทิกล่อง เอามาทำสบู่ได้ค่ะ น้ำนะคะ น้ำนี่เราดูน้ำ อาร์ โอ หรือว่าน้ำที่ไม่ใช่น้ำแร่ น้ำสิงนี่ทำสบู่ได้นะคะ นมเปรี้ยวโยเกิร์ตทำได้ทั้งหมดเลยนะคะ
เคล็ดลับจาก The แบก เชื่อว่างานบ้านที่ทุกคนไม่ชอบมากที่สุดก็คงไม่พ้นการล้างจานยิ่งเจอคราบมันเต็มๆขัดยังไงก็ออกไม่หมดสักทีทริคง่ายๆเพียงก่อนจะล้างจานให้คุณใส่น้ำยาล้างจานผสมเกลือและน้ำเล็กน้อยแช่ไว้ก่อนเพราะเกลือจะเป็นตัวช่วยชั้นดีที่ทำให้ล้างคราบมันได้อย่างสะอาดหมดจดเลยล่ะค่ะ
เห็นไหมคะนม ทำได้ค่ะนม
นี่เธอเห็นไหมว่าน้ำยาตราโกจากสวิสแบรนด์เนี่ยวันนี้มีลดราคาพิเศษ
เป็นไงบ้างคะ การออกไปช้อปปิ้งหรือว่าซื้อของทำสบู่ไม่ใช่เรื่องยาก มีขายแทบทุกที่ ครูจะไปที่โฮมโปรก็จะได้ด่าง ไปที่ห้างสรรพสินค้าก็จะได้น้ำมัน ได้นม ได้น้ำ ซึ่งหาง่ายในตลาดสดก็ได้นะคะ ลองไปสังเกตดูเวลาไปเที่ยวหรือว่าไปช้อปปิ้งสินค้าอุปโภคบริโภค เราจะเจอของพวกนี้ตลอด แม้พวกอ่างหรือชามพลาสติกร้าน ยี่สิบ บาทก็ใช้ได้นะคะ พบกันใหม่ episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ